เรือนหอแก้วอภิรดีหย่าสามีแย่งคนรักเพื่อน เป็นเรื่องราวความรักที่ใหญ่โตมากๆ เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่สองท่าน ถึงกับประกาศเลิกเป็นเพื่อนกันเพราะเรื่องความรัก อึ้งทั้งวงการ แก้วอภิรดีหย่าออสโอภาส เจ้าตัวปฏิเสธเหตุมือที่สาม ต๊อด พันตรีวินไทยสุวารี แฟนเพื่อนนักแสดง ปูปริศนาแจงเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ด้านปูเปิดอกไม่เคยเอะใจทั้งที่หลายคนเคยเตือน เจ้าตัวลั่นหากเป็นจริงคงเสียความรู้สึก เหมือนโดนตบหน้าอย่างแรง วงการบันเทิงร้อนฉ่า มั่วจนอีรุงตุงนังไปหมด เมื่อมีข่าวออกมานักแสดงฝีมือดี แก้วอภิรดีได้หย่าขาดจากสามีออสโอภาสแล้ว หลังครองรักมานาน เจ้าตัวเผยสาเหตุแบบคลุมเครือมาจากเรื่องทางเศรษฐกิจ พร้อมปฏิเสธเป็นมือที่สาม แย่ง ต๊อด พันตรีวินไทยสุวารี ผู้รับบทเป็นพระเอกาทศรส ที่แสดงร่วมกันในภาพยนตร์เรื่องนเรศวร คู่ชีวิตของนักแสดงสาวปูปริศนา ดอดไปเที่ยวกันสองต่อสองที่หาดใหญ่ โดยมีข่าวว่าเจ้าตัวพร้อมสามี จะออกมาแถลงข่าวชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ ขณะที่ฝ่ายปูเองหลังทราบข่าวถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองก็ถึงกับตกใจ โดยเจ้าตัวบอกว่าพยายามโทรไปสอบถามเรื่องราวจากทั้งคู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน เผยตนเองอย่างไรก็ได้แล้วแต่ฝ่ายชาย ก่อนบอกว่าทราบข่าวมานานแล้วถึงกับสั่นคลอนระหว่างฝ่ายหญิงกับสามี จริงๆพี่ทราบเรื่องพร้อมๆกับนักข่าว อาจจะก่อนหน้าสักนิดเดียว เพราะมีผู้หวังดีส่งเมสเสจมาบอก ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน หลังจากนั้นพี่โทรไปถามทั้งสอง เขาก็บอกเป็นเพื่อนกัน ถามว่ารู้สึกยังไง คือตัวพี่กับผู้พัน เรารู้จักกันในระดับหนึ่ง เราเปิดบริษัทมาด้วยกันเจ็ดปีแล้ว มันผูกกันเรื่องงานมากกว่า เราดูแลกันแบบพี่น้อง เราไม่ได้แต่งงานและไม่ได้จดทะเบียนกัน ถ้าเขาจะไปคบกับใคร ฉะนั้นมันก็เป็นสิทธิส่วนตัวของเขา เราคงไม่มีสิทธิ์ไปดึงเขากลับมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะตัดสินใจ เรียกว่าเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนต้องตั้งข้อสงสัยมากมาย แต่ท่ามกลางกระแสข่าว ทุกคนก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรแต่อย่างใด และปล่อยให้ทุกอย่างค่อยๆเงียบและจางหายไปตามกาลเวลา ส่วนเรื่องครอบครัวของนางเอกสาวแก้วอภิรดี เจ้าตัวก็ยังคงอยู่ร่วมบ้านกับอดีตสามี เพื่อช่วยดูแลอาการไม่สบายเขาให้ดีขึ้น แถมด้านรักใหม่อย่างเศรษฐตอดก็เข้าใจอย่างดีและยังคงช่วยดูแลเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ